อย่างแรกคือเราต้องส่องทองให้เป็นทองคำแท้ก่อน เนี่ยพอส่องลงไปเป็นทองคำแท้โอเค ข้างหลัง มันจุด้วยว่าน นะ ทำให้กิ่งปูโต๊ะ ก็คุณไม่สามารถจะทำจะซื้อแพงได้ทุกรุ่นน่ะ แล้วปูโต๊ะทำไม่ได้สร้างมาน้อยอยู่แล้วอ่ะ ก็ต้องตีด้วยคำตีออกไปด้วยคำว่าไม่มาตรฐานมันจะไม่มาตรฐานยังไง คุณดูพระเนี่ยนะ เนี่ยเนื้อพระแบบนี้เป็นพระอะไรก็แท้เป็นพระกิ่งในปีหนึ่งกว่าเนี่ย วัดอะไรก็แท้ อุดคนละสีด้วย นี่สำหรับพระเครื่องที่เช่ามาวันนี้ แม่ ที่ไหนครับเพื่อนๆอ่ะที่ไหนครับเพื่อนๆ มีใครตอบถูกบ้าง
พ่อเต๋ หน้ากากทองที่ไหนครับ
จากประเทศฮ่องกงขอบคุณมากๆครับนี่ อย่างแรกคือเราต้องส่องทองให้เป็นทองคำแท้ก่อน เนี่ยพอส่องลงไปเป็นทองคำแท้โอเค ข้างหลัง มันจุด้วยว่าน
พ่อกล้วย
วิเศษ
บุทองวังจำปา
นี่มันจุด้วยว่านแล้วก็ผงต่างๆของวิเศษแล้วก็ นะมันจุใส่ลงไป นะครับ โดยมีทองคำแท้ นะครับบุลงไปอีกทีหนึ่ง
เนื้อหน้าทองกำแพง
อันนี้พ่อเต๋ครับ
พ่อเต๋
คือผมต้องบอกงี้ก่อนว่าเวลาเพื่อนๆจะวิเคราะห์พระนะครับ คือเนื้อแบบเนี้ย นี่ เนื้อว่านยาแบบเนี้ย กับทองแบบเนี้ย เห็นไหมครับไม่ได้แบบเป็นร้อยปีเหมือนกับจะเป็นว่านยำปลาสักไม่ใช่ นะครับ อ่าอยู่ในช่วง นะครับเจ็ดสิบแปดสิบปี นี่ซึ่งก็ตรงกับหลวงพ่อเต๋ คงทอง จะบอกพ่อกลวยพ่อกลวยก็ใหม่กว่านี้ พ่อเต๋คงทองนะ นี่เขาอย่างเงี้ยเขาบอกครับว่า อ่า search Google นี่นะพระ ลีลาหน้าทองหลวงพ่อเต๋อ่ะ แล้วสิ่งที่เราเห็นได้อย่างหนึ่งคือเห็นไหมครับคนที่ตอบถูกมีน้อยมาก
ใช่
เพราะว่าพระเครื่องเหล่านี้ นะ ลูกศิษย์ใกล้ชิดเขาก็เก็บ นะซึ่งก็เป็นพระยอดนิยมที่โด่งดังมาก่อนคนก็เก็บหมดก็ไม่ค่อยมีให้เห็นกัน มีบุญดาเล่นพ่อแดงตาไก่เนื้อทองแดงคือสุดแล้วครับพิจารณาเมื่อคืนใช่ไหมครับโอเค เนี่ยแหละครับ นี่ เป็นพระเครื่องยอดนิยม
ใช่
อ่า
ยอดนิยม
นะครับถ้าพระเครื่องนิยมคือเก็บแล้ว
อืม
คนที่เขาเล่นเป็นเล่นกัน
อืม
อ่าใครได้ครอบครองก็จะได้ครอบครองของมีคุณค่า นะครับอืม ต่อไป
เหรียญพระเตรุ่นพิเศษทันหลวงพ่อไหมครับ
คือเอาง่ายๆครับ เป็นคำถามที่ง่ายมากเลยนะ
อืม
เหรียญปีอะไร
อืม
แล้วก็ไป search ว่าหลวงพ่อมรณภาพปีอะไร
อ่า
ง่ายไหมครับเหรียญปีอะไร นะพี่ก็ search ใน Google ยุคนี้นะหาข้อมูลง่ายกว่ายุคผมอีกยุคผมไม่มี Google แล้วเราก็ไป search วันมรณภาพหลวงพ่อเต๋ว่ามรณภาพปีอะไร พี่จะได้คำตอบที่พี่ถามผมทันทีเลยครับ ยังหาเหรียญอาจารย์ฮวดได้อีกไหมครับเมื่อคืนมาไม่ทันโหหายากนะนี่อ่ะหนึ่งหลวงพ่อ
ใช่
ถุงนี้ สี่หมื่นห้า ถ้าใครเอา เอาห้าหมื่น นี่ถ้าใครเอาเอาห้าหมื่นนะถุงนี้ นะครับอันนี้สี่หมื่นห้าถ้าใครเอาเอาห้าหมื่น อ่ะถ้าใครเอาถุงนี้นะ
ห้าหมื่นครับพี่ปรีชา
อืมพี่ปิชาปิดฐานนี้มาห้าหมื่นนะอ่ะเดี๋ยวไปดูกัน อ่ะไปดูกันครับ อ้าวมาลุ้นกัน โอ้โห เพื่อนๆ นี่ แป๊บหนึ่งเลย
ดีอ่ะ โอ้โห
นะฮะ สมเด็จเมื่อวานนะครับครับนี่ อยากเจ้าชู้ต้องวัดเหนืออยากเป็นเสือต้องวัดใต้ เหรียญละสองหมื่นครับ นะฮะ
ใช่
อ้าว สองเหรียญ
อืม
อ่ะนี่ สองเหรียญนี่ นะครับสวยทั้งคู่ต้องมีสี่หมื่นแล้ว พี่พิชากดเก้าเก้าเก้าก่อนไหม โอ้โหปู่บุญไว้กลางบางแก้ว
ชินราชรัฐวัดเหนือรุ่นแรก สองเหรียญก็จะได้ทั้งถุงแล้ว
โอ้โห เตารีดปู่ทวด
กดเก้าเก้าเก้ามาแล้วครับพี่ปีชา
โอ้เตารีดสูตรห้าปู่ทวด
โอ้โห
พร้อม
ตายแล้ว
กระเช้าทอง เนี่ยผ้าบ้านจะเป็นแบบเนี้ย ที่เหลือนี้ต้องบอกว่าสบายแล้ว ผมขอส่องเนื้อดินตรงนี้เลยพี่ปิชาโอเคไหม อันนี้แหวน แหวนพ่อผาง โอ้โหสมเด็จ ปู่โต๊ะ
โอ้โห ตายเลย สมเด็จอีก
นี่สร้างเขื่อนวะเนี่ย เนี่ยพระบ้านเลี่ยมพลาสติกแบบนี้แท้แน่
อืม เปิดพลังพลาสติกเปิด
อ้าว แหม่ คือต้องบอกครับว่าสไตล์การที่แบ่งพระผมเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย อ่า สามองค์อีก ได้แล้ว
อืม
ปู่ทวดก็ต้องมีสองหมื่นกว่า นะครับ
ใช่โอ้โหพี่ปีชากดโอเคมาแล้ว
มีทองด้วยอ่ะนี่
พอเตะหน้ากากทองแบ่งไหมครับพี่
ได้ครับโอ้โหพ่อเตนี่ต้องบอกครับ
ตอนนี้เราแรง
ร้อนแรง ถ้าถามผมว่านี่ที่ไหนนะ ผมจะบอกเนี่ยพ่อสุนบางปะหมอ
ใช่
เนี่ยอาจารย์หลวงพ่อปาน
อืม
เนี่ยพ่อสุนบางปะหมอเนื้อเหมือนพ่อปานเด๊ะ แต่จะเก่ากับพ่อปานเนี่ยเห็นทรายละเอียดไหมครับ เนี่ย หลวงพ่อสุนบางปะหมอพยันตีนะสิงเหอีกหนึ่งอัน นี่ครับไปดูดิน เมืองอโยธยา เห็นไหมเหมือนดินพระปานไหม แต่นี่เป็นอาจารย์ผู้สืบทอดวิชาให้พ่อปาน ที่พ่อปานเป็นวิชาด้วยพ่อสุนบางปะหมอ
โอ้
นี่ ปู่ปั้นพิกุลโสคันพายเรือมา
อืม
พายต่อไม่ได้
ทำไมพี่
เขาพระสุนนั่งอยู่เสกให้เรือพายไม่ได้ไง
อืม
ลูกศิษย์ก็ไปบอกปู่ปั้น
อืม
พอสุนนั่งตามหมากอยู่ข้างบน อ่าพอสุนก็ตามหมากไม่ได้เหมือนกัน นี่ปู่ปั้นก็เสกเนี่ยครับเขาลองวิชากัน นะครับปู่ปั้นพิกุลโสคันกับพ่อสุนบางปะหมอพ่อสุนเนี่ยอาจารย์พ่อปานปู่ปั้นเนี่ยอาจารย์พ่อจง นะครับ อ้าว โหชุดนี้ ต้องบอกว่าปู่ทวดนี่ไปแกะทองหลอมแล้วเลี่ยมใหม่ได้เลย แม่เอาชุดนี้เป็นของพี่ ปรีชาเนี่ยแหละครับ เวลาเซียนพระเขาเล่นพระกันยังไงให้มีความสุข นะครับ ผมว่าตอนนี้เนื้อดินตอกเตะดีไม่ดีก็ราคาเป็นหมื่นแล้วนะ
ใช่ประมูลพ่อเต๋ครับเอาหนึ่งหมื่นสามพันบาทครับพี่
หน้ากากทองหายากนะ
ปิดที่พี่จอร์จคิงครับ
โอ้โหพี่จอร์จคิงปิดไปแล้วครับหมื่นสาม ตลับยามองไปไหนแล้วครับ
อ่าตอนนี้ผมไม่ได้ใช้เป็นผมใช้เป็นขวด
อยู่ไหนมีตลับยามอง
เออตลาด
แล้วมองแฟนเพจปิดไปแล้ว
ปิดไปแล้วปิดไปนานแล้ว
ตอนแรกมองปิดไปนานแล้วครับ
ครับ โอ้โห อาจารย์โอ๊ตครับ พี่หลวงพ่อมีหลวงพ่อรวยไหมครับ
หลวงพ่อรวยผมไม่ผมมาไม่มี นะครับ
ไม่เหรียญนะเหรียญ
แต่ ปีอะไรเนี่ยหกศูนย์เหรอ อ่ะมีก็มีอ่ะ ใครเอาเอาแปดร้อยเอา
เอาแปดร้อย
อ่ะใครถามพ่อรวยเอาแปดร้อยเอาลงยา นะ อันนี้เป็นพี่จอสคิงใช่ไหม
ใช่พี่จอร์จคิงได้ไปครับหนึ่งหมื่นสามพันบาท
อ่าพี่จอสคิงไปเปิด คือถ้าเวลาเราเราได้พระอมตะไปเปิด Google นะ เราเราจะเห็นข้อความ แต่แปดร้อยพอ
ใครใครถามมาเมื่อกี้พี่แป๊กซี่นะครับสักครู่นะพี่
อ่าตกลงเป็นพี่ฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึงได้ไปนะ
พี่อัครเดชปิดก่อนครับ
คือไม่มีคำว่าปิดไง
อ๋อไม่มีคำว่าปิดอ่ะ
ในกติกาเราต้องมีคำว่าปิดก่อน
พี่ฝันในไก่แล้วไปให้ถึงได้นะครับแปดร้อยบาท
อ่าพี่ฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึง พญาไก่ในสายเขาไม่ถูกเด้อผมไม่รู้ว่าผมเอาแปดร้อยอ่ะ
อืม
มีแท็กซี่ครับ
นะครับอ่ะ เนี่ยกิ่งของปูโต๊ะ เอาง่ายๆนะ พระกิ่งแบบเนี้ย นี่คือเนื้อพระกิ่งที่แบบว่าดูง่ายนะว่าอยู่ในปีหนึ่งกว่า
ใช่ ต้องเงินเลยพี่
ได้อยู่เดี๋ยวจัดให้ครับ เอานี้ก่อน อันนี้คือพระกิ่งหลวงปู่โต๊ะ ลองหลวงปู่โต๊ะ กิ่งเปงยง นะฮะกิ่งฟ้าผ่าองค์ละแปดร้อยดิ กิ่งอะไรปู่โต๊ะก็เล่นง่ายหมดอะ
ง่ายหมด
พอมีกูดกิ่งปู่โต๊ะบางรุ่นองค์หนึ่งเป็นแสน นะ ทำให้กิ่งปู่โต๊ะ ก็คุณไม่สามารถจะทำจะซื้อแพงได้ทุกรุ่นน่ะ แล้วปู่โต๊ะทำไม่ได้สร้างมาน้อยอยู่แล้วอ่ะ ก็ต้องตีด้วยคำตีออกไปด้วยคำว่าไม่มาตรฐานมันจะไม่มาตรฐานยังไง คุณดูพระเนี่ยนะ เนี่ยเนื้อพระแบบนี้เป็นพระอะไรก็แท้
ใช่
เป็นพระกิ่งในปีหนึ่งกว่าเนี่ย วัดอะไรก็แท้ อุดคนละสีด้วย
อืม
ทำไมต้องอุดคนละสีรู้ป่ะ
ทำไมพี่
ทองแดงอ่ะมันนิ่มกว่าทองเหลืองเวลาอุดแล้วมันจะสนิท
อืม
คือเหมือนถ้าคุณเอาเอาเหล็กไปอุดในเหล็กอ่ะ
ครับ ครับ
อ่าบางทีมันหลุดได้แต่ลองคุณเอาดินน้ำมันไปอุดดิดินน้ำมันมันการให้ตัว
อ่า
มันจะแน่น นี่ นะครับกิ่งหลวงปู่โต๊ะเนี่ย ผมเจอพระกิ่งหลวงปู่โต๊ะแบบนี้จะมีวัดใหม่อมพร
ครับ
วัดใหม่ชำนาญคุณฟังผมนะ แล้วก็ยังผมเชื่อว่าเทหล่ออีกหลายวัด มานั่งคุยกันในองค์พระเนี่ยแล้วพระเหล่านี้ไม่เคยได้จากสนามพระหรอกครับได้จากบ้านคนเก็บทั้งนั้น ที่แน่ๆวัดใหม่ชำนาญโพรามเนี่ย
ครับ
มีกิ่งพิมพ์นี้ที่คนรับมาจากปู่โต๊ะก็ตอนปู่โต๊ะมาเสกไงภาคเสกวัตถุมงคลใหม่ชำนาญยังมีเลย
ใช่ครับ
ไม่ต้องไปสนใจกับไอ้เป็นแสนเป็นหมื่นเป็นแสนเอาแบบเนี้ย กิ่งหลวงปู่โต๊ะเนี่ย ถ้าคุณอยากจะได้พระปู่โต๊ะแท้ๆไว้แขวนราคาตามที่คุณศรัทธาคุณชอบคุณคิดเอง
ครับ
แต่ถ้าคุณซื้อไปขายนะฮะ เอาง่ายๆก็ขายได้ถ้าขายคนรู้อะนะแต่แบบซื้อไปขายเร็วๆเอามีกำไรอย่าไปซื้อ อ่าแต่ถ้าอยากได้กิ่งปู่โต๊ะ นะที่ปู่โต๊ะเสกวันนี้แต่พระแบบนี้เวลาเก็บไว้อนาคตคนรู้เขาจะแพงเอง นะครับแบบนี้ นี่เอาสามพันห้า เอาสามพันห้า
เอาสามพันห้าครับตรงนี้
เออ นี่แล้วผมบอกเลยนะ ใครตีเก๊นะ ผมคืนอธิบายได้ผมให้ค่าอธิบายคนละหมื่น คืนนี้มันแท้ไม่ต้องไปคิดอะไรเลย
ปิดสามพันห้าครับพี่เอไทม์
อืม
คุณก่อนเพื่อนเลยพี่ครับ เยอะเลยพี่เยอะมากๆ
แล้วกิ่งปุโตะแบบเนี้ยไม่ได้มีแค่ ครั้งเดียว ทอดหลายทอด ลง YouTube ไปด้วย แล้วใครจะมาตีเก๊คุณตัดบอกแล้วใครจะตีกิ่งปูโต๊ะแบบนี้เก๊นะดีเบตกับผมได้เลยอธิบายได้ผมให้ห้าผมให้หมื่นหนึ่ง เพราะกิ่งแบบนี้หยิบมาเป็นถูกป่ะก็คุณคิดว่าเก๊แล้วคุณต้องไปเจอตามแผงพระเก๊ละ เก๊เพราะไม่เหมือนที่เขาขายแพงอ่ะอันนั้นอันนั้นเป็นความเขาเรียกว่าอุปทานไปเอง ครับเนื้อก็เหมือนว่าปราสาทเหมือนวัดอรุณนั่นแหละ ไปหาแขวนกันไม่ต้องไปถ้าคนจะหา ปู่โต๊ะใช้พุทธคุณเท่ากัน นี่แต่ถ้าคุณจะซื้อขายอีกเรื่องหนึ่งแต่จะซื้อแขวนเนี่ยไม่ต้องไปเห่อแพงก็ได้
น้องแบงค์
อ่า
พี่เอไทม์ได้นะครับ สามพันห้าร้อย บาท
น้องแฮะอย่างนี้ผมตกใจนะครับ มีองค์เดียวใครได้ไปนะ
พี่เอไทม์ครับ
พี่เอทำ อ่ะเหรียญหลวงพ่อเงิน นี่เหรียญหลวงพ่อเงินสองสี่เก้าเก้า โอ้โหตอนนี้ เห็นไหมพอเหรียญนี้เริ่มแพง เริ่มเขาเรียกอะไรเรียกอะไรนะมันจะเหมือนกับว่า อ่าด้วยความที่ว่า เหรียญสองพันห้าร้อยเนี่ยเหรียญละสามสี่หมื่น เหรียญรุ่นสองอ่ะห้าหกหมื่นเจ็ดหมื่น เหรียญรุ่นแรกไม่ต้องว่ากัน นะครับ ห้าแสนอัพห้าแสนขึ้น พอเวลาคนได้มารู้ว่ามีเหรียญหลวงพ่อเงินเนี่ย ที่สร้างในปีสองสี่เก้าเก้า และประวัติชัดเจน เห็นป่ะไอ้ที่แพงอ่ะ เสียตังค์เยอะและจะไปทำกำไรอ่ะมันยาก ตายแบบเนี้ยโอ้โหมันยังถูกทำกำไรง่ายแล้วก็ขึ้นเรื่อยๆส่วนคนที่จะหาเหรียญหม้อเงินแขวนแขวนแบบนี้ก็ค่อนข้างสบายใจเพราะอะไร ยังไม่ได้มีการทำเก๊มาอย่างแพร่หลายเซียนพระอยากได้ข้อมูลแบบนี้แล้วไปหาพระเก็บก่อน นะครับอ้าวเพราะเงินองค์นี้สองสี่เก้าเก้าแล้วสวยจมูกโด่งไปดูกัน ประมูลรายการแรก
กี่นาทีครับพี่
เอานาทีเดียวพอ
เอานาทีเดียว
เห็นไหมพอตอนเนี้ยคนหาแบบนี้กันเพราะอะไรเพราะไม่ต้องเสียสามสี่หมื่น
ใช่
แล้วพอคุณได้เหรียญตัวจริงไปส่องอ๋อลมดำก่อนปีสองร้อยเป็นแบบนี้ลมร้อนแล้วพระบล็อกเนี้ยแปลกนะจมูกจะบี้เยอะกว่าจมูกโด่ง ลงหนังสือเซียนพระ ลงในหนังสือ ของนิตยสารเซียนพระซึ่งเป็นวัตถุมงคลเล่มแรกของเมืองไทย ที่รวบรวมพระพ่อเงิน นี่ฮะเหรียญนี้ ต้องบอกว่าตอนนี้คนมาหาแขวนเหรียญนี้เก็บเหรียญนี้กันเยอะ หมดเวลาครับ ก็ตอนนี้เหรียญนี้ถึงขยับขึ้นถูกไหม และและพระที่ขยับขึ้นด้วยความที่ว่าพระเขาสร้างปีสองพันเก้า ประวัติชัดเจน เก็บแบบนี้จะสังเกตว่าแบบอื่นน่ะนิ่งแต่แบบนี้ขึ้นเพราะอะไรเหมือนเพชรที่คนมาเจอทีหลังแล้วรอการเจียระไน อ่ะใครได้ไปไปดูกันนะ มองผิวดำๆอ่ะแล้วลมดำพี่จะให้ขาวๆเหรอครับ
ปิดแล้วนะครับ ปิดที่พี่แพนเมืองน้ำดำนะครับหนึ่งหมื่นบาทถ้วน
อืม
พ่อเงินวัดท่ามะเดื่อต่อเลยครับพ่อเงินวัดท่ามะเดื่อด้วยครับอาจารย์
ที่เขาใส่ question mark แล้วบอกผิวดำๆเนี่ยคืออะไรก่อน คุยได้ไม่ต้องซีเรียส
ใช่
อ่านะครับในความเข้าใจของพี่คือผิวดำคือยังไงคือเป็นเหรียญลมใหม่หรือเปล่าอะไรแบบนี้เปล่า ไอ้เมนหยิบเหรียญลมดำให้พี่หน่อย นะครับ ลมดำแบบนี้คือลมดำเดิมที่ค่อนข้างสบายใจได้เพราะเป็นลมร้อน ลมดำยุคปีสองพันห้าร้อยพี่หน่อย
สองพันห้าร้อย
อ่า นี่เห็นไหมฮะ คือลมดำเดิมๆน่ะลมปีสองพันห้าร้อยจะเป็นแบบนี้คุณไปดูลมเหรียญสองพันห้าร้อยหรือลมเหรียญรุ่นแรกอ่ะก็ลมแบบนี้ นะครับเป็นลมร้อน นะครับเขาจะ ถ้าเป็นลมยุคถัดมาเนี่ยจะเป็นลมมันปูแบบนี้ แบบนี้เป็นลมเดิมที่ดูง่ายนะครับ การตรวจสอบว่าลมเดิมแบบนี้เป็นยังไงอ่ะคุณไปดูเทียบกับพระปีหนึ่งฝ่า
อืม
อ่านี่ก็ลมปีหนึ่งฝ่าเห็นไหมแต่อันเนี้ยเขาจะแห้งกว่า อ่าเดี๋ยวพี่พี่ที่ปิดลูกค้าใหม่ใช่ไหม
ครับ
พี่ต้องแอดไลน์ ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวสันขวานก่อน
บัญชีเดียวนะครับอัครวัฒน์สายเทียน
นะครับ อ่ะเหรียญนี้ใครได้ไปนะ
ที่แพนเมืองน้ำดำนี่
ราคาสุดท้ายเท่าไหร่
หนึ่งหมื่นบาทกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ใช่ไหมอ่าในมีกาฬสินธุ์กับนี่แหละอ่าราคาราคาก่อนหนึ่งหมื่นเท่าไหร่
อ่าพี่แพน
เอ่อแปดพันพี่
แปดพัน
ใช่
นะครับอ่ะคือต้องบอกว่า สภาพแบบนี้ถือว่านะ สวยแล้ว อ้าวโอเคนะครับ อย่างนี้นะสวยนะ อ้าวแต่ยังว่าแหละแฟนเพจผมชอบเหรียญเก่า นี่ พอเงิน วัดท่ามะเดื่อ ท่านมาเป็นเจ้าอาวาสวัดท่ามะเดื่อเนี่ยรักษาการอยู่หลายปีนะ
ใช่
อ้าว นี่ไม่กล้าจับ เพราะอะไรเพราะเหรียญสวยจัด นาทีเดียวด้วย
หนึ่งนาที
นี่เหรียญรุ่นแรกของชีวิตท่าน
ใช่ มาแล้วครับเปิดแรก สี่พัน บาทที่พี่เคนโด
นี่เหรียญนะผมบอกว่าเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อเงินน่ะ รุ่นแรกของชีวิตท่านน่ะ เดือดแรงงานนี้แล้วอันเนี้ยผิวไฟสวยๆเลย โอ้ครับนี่ ต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่หน้าเหมือนท่านนะ
ใช่ครับ
หน้าเหมือนท่านที่สุด หมดเวลา
ปิดแล้วนะครับ
ครับมีสร้างย้อนยุคครับ
โอ้โห
สร้างย้อนยุคจะเป็นหลังเรียบ
ใช่ปิดที่พี่จุฬาธรรมนะครับหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาท
อ่า โอ้พี่เดวี่ใส่มาหมื่นสามก็ไม่ทันนะครับ
ไม่ทัน